ชมครับ เรื่องร้อนที่ชายแดนสระแก้วกำลังเดือดจัด เพราะล่าสุดมีชาวบ้านหญิงใจเด็ด ที่เรารู้จักกันในชื่อเจ๊เอ๋เจ้าแม่เงินกู้ตัวตึงที่เคยเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียล ออกมายืนประกาศกลางแดด เสียงดังฟังชัดว่าที่นี่คือแผ่นดินไทย และไม่ลืมที่จะไล่ฝั่งกัมพูชากลับไปทันที คำพูดนี้บอกตรงๆว่าเหมือนระเบิดเสียงที่ดังขึ้นกลางความตึงเครียด มันไม่ได้ดังแค่ในพื้นที่นะครับ แต่มันสะเทือนถึงใจคนไทยทั้งประเทศ ช่วงนี้สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดจริงครับ ฝั่งกัมพูชามีการเข้ามาใกล้แนวเขต รื้อลวดหนามที่กั้นปาของเข้ามาใส่ฝั่งไทย สร้างความไม่พอใจและความกังวลในพื้นที่แบบสุดๆ ทหารไทยก็ตรึงกำลังเข้ม เตรียมพร้อมเต็มที่ และท่ามกลางบรรยากาศกดดันนั่นเอง เจ๊เอ๋ก็ลุกขึ้นพูดประโยคที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนหัวใจของคนชายแดนทุกคน ชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมว่านี่คือบ้านของเรา ลองนึกภาพตามนะครับ ท่ามกลางแดดร้อนๆ มีทั้งชาวบ้านและทหารที่คอยเฝ้าพื้นที่ ทุกคนกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างไม่กระพริบ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเสียงผู้หญิงธรรมดา ลุกขึ้นตะโกนก้องแรงกว่าลำโพงงานวัดอีก ว่าที่นี่คือแผ่นดินไทย เสียงนั้นมันไม่ใช่แค่การประกาศ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ มันคือการยืนยันว่าต่อให้สถานการณ์จะตึงเครียดแค่ไหน คนที่อยู่ตรงนี้ก็จะไม่มีวันยอมให้ใครมาล้ำเส้น คำพูดของเจ๊เอ๋สะท้อนชัดเลยครับว่า คนชายแดนเขาไม่ได้รอใครมาปกป้องเพียงอย่างเดียว แต่เขามีหัวใจที่พร้อมลุกขึ้นยืนเพื่อแผ่นดินไทยของเขาเอง เป็นพลังที่จริงใจและเรียวที่สุด มันทำให้คนทั้งประเทศที่ได้ยินรู้สึกเหมือนกันว่าบ้านนี้คือบ้านของเรา และทุกคนก็มีสิทธิ์จะลุกขึ้นมาปกป้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวบ้าน คนธรรมดา หรือใครก็ตาม ดังนั้นผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่การโต้เถียง ไม่ใช่แค่ลวดหนามที่กั้นชายแดน แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างบ้านเรากับบ้านเขา และไม่มีใครยอมให้ใครมาล้ำเส้นได้ง่ายๆ และที่สำคัญมันทำให้เรารู้ว่าเสียงที่ดังที่สุด บางครั้งอาจไม่ใช่เสียงจากไมโครโฟนหรือเวทีใหญ่โต แต่มันคือเสียงของชาวบ้านอย่างเจ๊เอ๋ที่ตะโกนก้องกลางแดดว่าที่นี่คือแผ่นดินไทย